อินทรีเจ้าเวหาห้องหลังจากมาไปแข่งขันนิทานคุณธรรมมามันก็ชนะเลิศได้ที่หนึ่งแล้วจ้ามาสิมาว่าให้พี่น้องฟังนะจ้า หนึ่งสองเริ่มเรียนท่านคณะกรรมการคณะครูอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิทยาพรเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตห้าค่ะ มื้อนี้หนูมีความยินดีและภูมิใจจะนำเสนอนิทานส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมเรื่องเจ้าแห่งสัตว์ปีกหากท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะท่ามกลางป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่มที่มีทั้งต้นยางสูงใหญ่มหึมามีต้นปาล์มที่มีใบเขียวกางออกเหมือนพัดและเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวตามต้นไม้ห้อยระยงระยางอย่างสวยงามที่นี่เป็นที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ปีกที่ต่างก็พากันโบยบินไปทั่วผืนป่าแห่งนี้ ในเวลานี้ก็เหลือเวลาอีกไม่นานวันฉลองประจำปีในครั้งนี้ข้าจะจัดการคัดเลือกหาผู้ที่จะครองตำแหน่งเจ้าแห่งสัตว์ปีก บรรดานกที่เป็นสัตว์ปีกทั้งหลายบนเกาะต่างก็พากันฮือฮาตื่นเต้นกันเป็นอย่างมาก เทพเจ้าใช้กติกาว่าผู้ที่มีขนสวยงามที่สุดจะได้รับเลือกเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีก เจ้านกอินทรีโฉบลงมาเสนอตัวเองเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกก่อนใครข้อนี้ไง อินทรีเจ้าเวหา ปีกสะบัดพัดลงกระพือไกลยามโบยบินยิ่งใหญ่เขาจะกล้ามาเทียบเทียม เจ้านกแก้วคนสวยกรีดออกมาโต้เถียง ขอโทษนะท่านถึงฉันจะตัวเล็กสีสันสดใส ฉันมีปีกอันสวยงามตามสิใครจะกล้ามาท้าทาย ลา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 เจ้านกแก้วก็ไม่ยอมแพ้เจ้านกยูงกรีดรำแพนหางของมันออกมาเพื่อแสดงความสวยงามเช่นกันอะอะอะ อย่าพึ่งดีใจ ดูก่อนนี้ไงปีกฉันลำแพนแสนพร่างพรายรวดรายอ่อนช้อยนกน้อยอย่างเจ้าจึงถอยไป เจ้า สัตว์ปีกทั้งหลายต่างพากันวุ่นวายระสับระส่ายถกเถียงกันไปทั่วทั้งป่าใหญ่ หงส์ขาวที่อยู่ริมลำธารไม่พอใจขอเสนอความคิดบ้างแค่เพียงสีและสักเท่านั้นหรือจะพอฉันต่างหากที่เป็นต่อเพราะอยู่ริมลำธารสะอาดเกินใคร ขนของพวกเธอ แม้สีสวยแค่ไหน มันจะงามได้อย่างไรหากไม่เคยทำความสะอาดมันเลย ก็แล้วขนหงส์ขาว ขนปีกสวยงามผุดผ่องก็กระโจนลงลำธารอาบน้ำในทันใด นกทั้งหลายที่ก็เห็นด้วยกับที่หงส์ขาวพูดต่างก็พากันกระโจนลงลำธาร ต่างพากันไสขนและปีกอาบน้ำทำความสะอาดกันเป็นการใหญ่ น้ำเย็นชื่นใจโอ้โหสะอาดสะอ้านโอ้โห ขณะที่นกทุกตัวกำลังพยายามทำให้ขนปีก สะอาดสะอ้านอยู่นั้น ยังมีเจ้านกกายืนมองอยู่ เจ้านกกาตัวนี้มันก็รู้สึกอยากเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกกับเขาเหมือนกัน เพียงแต่มันไม่พอใจกับขนปีกของตัวเองเลย มันไปแอบอาบน้ำอยู่ปลายลำธารเพียงตัวเดียว เมื่อสัตว์ต่างๆพากันมองเห็นก็พากันหัวเราะเยาะดูเจ้านกกาตัวนั้นสิ ช่างไม่เจียมตัว อย่างเจ้าไม่วันได้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกหรอก นกเจ้านกกามีน้ำตาเพราะถูกเพื่อนๆเยาะเย้ยแต่ก็ยังทำความสะอาดขนปีกของมันต่อไป แต่ไม่ว่าจะล้างหรือขัดสีฉวีวรรณอย่างไร ขนปีกของเจ้านกกาก็ยังดำสนิทอยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นไม่นาน <coughs> เหมือนเดิม มันล้างขนปีกไป ส่องดูขนปีกที่น้ำใดน้ำแล้วก็ได้แต่ถอดถอนใจอยู่อย่างนั้นด้วยความเศร้าอย่างที่สุด ฉันเป็นกามีขนสีดำ มองดูช่างน่าขำ ฉันเป็นกาแต่หัวใจไม่ดำ ร้องเรียกฉันกากา กามีขนสีดำ ฉันเป็นกา เมื่อหลังจากนั้นไม่นาน เหล่าสัตว์ปีกทั้งหลายต่างก็พากันกระจัดกระจายกลับขึ้นฝั่งไปจนหมด แต่ยังมี ย่านกกายังคงอยากจะได้ขนปีกที่สวยงามนั้นมาเป็นเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีก มันคิด คิด คิดแล้วก็คิดอีกว่าจะทำอย่างไร สายตาของเจ้านกกาก็หันไปมองเห็น ปีกสวยๆกำลังกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด เจ้านกกาจนเกิดความคิดขึ้นมา ปิ้ง เจ้านกกาหยิบเอาขนปีกที่สวยงามนั้นมาปักแซมลงในขนปีกของมันจนสวยงาม แทบไม่มีใครจะจำได้เลยว่านั่นคือเจ้านกกา เมื่อได้เวลาที่เทพเจ้าเสด็จมาถึงป่า เมื่อได้เวลาที่เทพเจ้าตัดสิน เอาละไหนข้าขอดูหน่อยสิขนปีกใครของใครจะสวยงามที่สุด นกทั้งหลายต่างพากันยืนเรียงราย เมื่อ นกทั้งหลายต่างพากันโบยบินด้วยลีลาท่าทางอันสวยงาม ทันใดนั้นเองขนสวยๆของเจ้านกกาก็หลุดร่วงด้วยแรงลม เจ้านกกาสุดอายเป็นอย่างมาก เทพเจ้าโกรธเป็นอย่างมาก โกหกหลอกลวงไม่อายเลยหรือไร ความสวยงามอยู่ที่ใด โกหกทำไม ยอมรับความจริงที่มี เป็นสิ่งที่ในตัวของตน เป็นสิ่งที่ในตัวของตน ข้าเสียใจด้วย ข้าไม่สามารถให้คนโกหกหลอกลวงมาเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกได้หรอก เจ้านกกาจึงก้มหน้ารับกรรมที่ได้โกหกหลอกลวงผู้อื่น มันปล่อยให้ทุกคนฉลองกันอย่างมีความสุข ส่วนตัวมันเองก็แอบไปร้องไห้อยู่ใต้ต้นโอ๊กใหญ่เพียงผู้เดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกหกหลอกลวงจะไม่เป็นสิ่งที่ยอมรับของคนอื่น เราควรยอมรับและพอใจในสิ่งที่ตนมี แค่นี้เราก็สามารถอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้หนูขอจบการเล่านิทานแต่เพียงเท่านี้ หนูขอขอบพระคุณ การรับชมรับฟังขอบคุณค่ะ จบแล้วค่ะพี่น้องเจ็ดนาที